สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV กันแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับอ่าเกม Roblox นะครับผมก็เป็นแมพ Attack on Titan นั่นเองนะครับผมนะแมพนี้นะมีการอัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะอัปเดตเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับผมนะแต่ครั้งนี้นะมีการอัปเดตแบบครั้งยิ่งใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูก่อนเลยนะครับผมนะ โอเค เข้าแมพมาเอ้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมพไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะ โอเคไปดูกัน มาถึงเกิดแล้วนะฮะ แล้วก็วิ่งมาทงอ่าตรงประตูนะครับผมนะ นี่เลย โอ้ โอ้อย่างเท่ นี่ใครเอ่ย โอ้โห ตัวละครโมเดลผมเข้ามาอยู่ในเกมนะครับผมเนี่ยอยู่ในแมปนะ สามารถที่จะเข้ามาเจอได้นะครับผมนะ หรือว่าในเซิร์ฟปกติก็เจอนะ แบบเล่นกับคนอื่นถ้ามันไม่โดนผลักไปที่อื่นก่อนนะ เออ นะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมนะ เอ้ยต้องขอขอบคุณภาษาอังกฤษดิ แจง bro อืม <laughs> ไอ้เหี้ยเลยกูเนี่ย โอ้โห แต่ดู ไอ้เหี้ยดูสภาพครับผมเนี่ย สภาพการแต่งตัวผมดิ โคตรเหี้ยเลย <laughs> โอ้ คือผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องแต่งตัวเลยมากมายอะเข้าใจป่ะคือแบบมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็เล่นเกมเลยนะครับผมเนี่ยดูกางเกงยังไม่ได้ใส่เลยดิ <laughs> ไอ้เหี้ยกูแต่งตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะ มีหมวกด้วยนะครับผมแล้วหมวกประเทศไทยเป็นไง โอ้ผมสลักประเทศไทยแล้วเขาเรียกสร้างความแพร่หลายนะครับผมนะโอ้โหให้คนรู้จักประเทศเราเยอะขึ้นนะครับผมนะก็ใครที่เป็นคนไทยเข้ามาแล้วก็พยายามอย่าเกรียนก็แล้วกันนะครับผมนะ โอ้โห มีสลักธงประเทศไทยแล้วโคตรเท่โอ้รู้สึกภูมิใจวะ <laughs> โอ้เฮ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอลองเขาเรียกว่าขอไททัน ยูมิวดูไหมแบบอ่าบรรพบุรุษอ่ะเออเผื่อได้แล้วผมจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะ Hey my friend, can you give me founding Titan Yumil? <laughs> I need a content make a video. Um, I hope you understand me. <laughs> I'm just kidding. <laughs> โอเค โอเค เออโอเค ผมพูดได้แค่นี้แหละ โอเคนะครับผมนะทุกคน แล้วมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ การอัปเดตนะครับผมนะก็มีตัวละครผมเข้ามานะครับผมนะ เดี๋ยวผมโคตรเท่ โอเคนะ เรามาดูการอัปเดตดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งการอัปเดตนะครับผมมันมีเอ่อเพิ่มอ่าแอนิเมชันนะครับผมนะเข้ามานะครับผมมันเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูฮะก็ เอ้ยนี่นี่มันมีบอกอยู่จริงๆนี่ครับผมนะเป็น อ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูฮะอ๋อมันเพิ่ม อันนี้ครับผมนะฮะ เอ้ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็ต้องลองแปลงร่างดูมันบอกว่าไททันเกาะลองดูดิ โอ้ โอ้มีท่าแปลงร่างแล้วนั่งมาด้วยนะครับผมนะก็น่าดีเลย วิ่งอะไรเหมือนเดิมอัปเดตอะไรมาวะ เดี๋ยวดูกันให้กด F แล้วก็ Z เหรอ F คืออะไร อ๋อ F คือแบบ ออกจากร่างเหรอ นี่ไง อ๋ออ๋ออ๋อนอน อ๋อ นี่ครับผมนะ ออกจากร่าง เดส เอา เอาตาย อ๋อ เป็นการออกจากร่างนะครับ โอ้ย แต่ผมชอบท่าไว้เหี้ยท่านั่งคุกเข่า อย่างเท่เลย เฮ้ย ถ่าย ปกคลิปแล้วบอกว่า เฮ้ย ไม่เอาปกคลิปต้องยืนคู่กับตัวละครตัวเองฮะ โอเค เดี๋ยวแปลงร่างใหม่อีกรอบ แล้วก็เพิ่มการอัปเดตเข้ามาแบบทีเล็กทีน้อยนะ ผมว่าก็ก็เป็นอะไรที่ดีนะ กดแซดดู โอ้ไอ้ที่มีท่าพุ่งชนแล้วทุกคน ท่าพุ่งชนกำแพงไงจำได้ปะ โอ้โห ชนอ้าว <laughs> ออกอัปเดตมานะครับผมนะ เป็นมีท่าพุ่งชนนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีเนี่ยมันบอกว่าเป็น ไททันโจมตีก็มีแล้วก็เป็นไททัน เอ่อ ไททันคอนยังไม่เสร็จเหรอ เดี๋ยวต้องลองดูนะต้องลองได้โอเคเดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างเป็น อ่าเอเลนดูก่อนกันแล้วกันไททันเอเลนนะออกจากร่างดิ <laughs> มันยังบั๊กอยู่ฮะ <laughs> โอเคโอเคโอเคมันกดได้ครั้งครั้งเดียวหรือว่าอะไรวะ โอเคเรามาดูอ่าเอเลนนะครับผมนะมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมนะคือไททันเกาะก็มีอัปเดตแค่ท่าพุ่งชนป่ะแล้วก็แอนิเมชันเพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะ โอเค กด F แช่แข็ง โอ้ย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  อ๋อแช่แข็งมันอ๋อมันมันแค่อัปเดตอ๋ออันนี้คือผมเคยรีวิวแล้วทุกคนอันนี้ผมรีวิวไปแล้วอันนี้ อ๋อเป็นการแบบแช่แข็งแล้วก็ออกมาเลยนะครับผมนะเป็นท่าทางประมาณนี้ โอเคเรามาดูไททันเกาะกันบ้างดีกว่านะฮะเอ้ยไททันอ่าคอนนะครับผมนะ โอ้โหดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็เท่ว่ะแปลงร่างไททันคอนอ่ะ ผมเห็นว่ามันมีอัปเดตเข้ามานะไททันคอนเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรบ้างฮะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยวะ อ๋อนู่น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 อันนี้มีแล้วฮะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ไม่มีอะไรเลยอัปเดตผม
サンダチ
เฮ้ย
エレン・イェーガー。最後に言い残すことはありますか？
อ๋อมันเป็นคำพูดที่แบบว่า <laughs> กำลังจะฟาดเอเลนนะฮะบอกว่ามีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าฮะผมจะไม่ผิดนะโอ้โหแล้วตัวเองก็ตายครับผมเอ้ยฟังใหม่ฟังใหม่
サンダチエレン・イェーガー。最後に言い残すことはありますか？
เอาละผู้ช่วงชิง พลังบรรพบุรุษเอเลนเยเกอร์มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้นะผมจำไม่ผิดนะเออเอ้ยก็อัปเดตคำพูดเข้ามาเหรอก็ก็ดีนะโอเคนะยังมีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาอีกหรือเปล่าฮะเดี๋ยวต้องลองดู ไททันมาคือมาเหรอลองดูไหม ผมว่าไม่น่ามีนะจริงๆเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรสักอย่างอยู่ในแมปฮะเดี๋ยวผมพาไปดู มันจะเป็นแบบแผ่นสีฟ้า น่าจะเป็นจุดวาร์ปฮะไปไหนสักที่หนึ่ง ทำไมผมใช้อุปกรณ์พยาสามมิติไม่ได้วะ โอเคได้ละ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ คืออะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย โอ้ท่ายืนแบบโคตรเท่เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย สลิงออก เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวกูติด เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรกูเนี่ยสลิงไม่ออก เอ้ยเอ้ยหลุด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 โอเคโอเค โอ้นี่ก็เป็นแบบมาเลป่ะน่าใช่นะครับผมนะทำไมมาเลมันต้องแบบ เอาไททันคอนเป็นโมเดลด้วยวะอ๋อมันน่าจะเป็นแบบเคารพนับถืออย่างเงี้ยไม่เห็นมีเลยในอนิเมะไม่เห็นมีเลยทุกคน อ๋อตรงนี้เป็นเวทีที่ไอ้นั่นมาไง แล้วก็ไอเอเลนมันก็ แปลงร่างนี่ข้างหลังจะมีตึก อ๋อเอ้ยมันก็คล้ายๆนะแต่เอ้ยแต่ในอนิเมะมันมีเอ่อโมเดลหรือว่ารูปปั้นของไททันคอนเหรอวะทุกคน เออแปลกว่ะโอเคนะเรามาดู ลองดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า โอ้ตัวใหญ่ ไม่น่ามีอะไรอัปเดตนะผมว่า นี่ปล่อยแก๊สเอ้ยไม่ปล่อยควันตามปกติฮะ อ๋อออกจากร่างอ๋อเริ่มเอ้ยเริ่มอัปเดตเขาอัปเดตการออกจากร่างเข้ามาแล้วนะเออลองลองไล่กดดูแล้วกันซึ่งอ่าในโทรศัพท์นะครับผมนะยังแปลงร่างไม่ได้นะก็มีน้องๆหลายคนแต่เขาจะอัปเดตมานะครับผมนะแต่ก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมนะว่าถ้ามันเขาอัปเดตมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปเลยเนาะโอเค เอ่อตอนเอ้ยผมลองดูไททัน ตัวอื่นดิเลขห้าไม่มีเลขหกไม่มีเลขเจ็ดไม่มีเลขแปดไม่มีเลขเก้าไม่มีเลขศูนย์เอ้ยอันนี้เป็นเอเลนอันนี้ครับผมนะเอเลน อ๋อเอเลนนี่ฮะโอ้โหเขาให้ผมว่าขอบคุณมาก โอ้อยากได้ยูมิวมากกว่าวะเดี๋ยวต้องรอดูฮะว่าเขาจะให้หรือเปล่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าโอเค โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็อัปเดตแค่มาแอนิเมชันแล้วก็ตัวละครผมนะ <laughs> เพื่ออะไรวะ มันทำอะไรได้เนี่ยลองกดดิกดกดแล้วทำอะไรไม่ได้ฮะทุกคนโอ้ถือว่าเท่อยู่นะครับผมนะอัปเดตเข้ามา โอ้โหยืนเก๊กท่าคู่สักทีนึงดิ โอ้โห <laughs> อะไรโดนใจให้กูทำหน้าเอาหน้าอย่างงี้มาใส่วะแล้วกางเกงก็ไม่ใส่กูเอ้ยถ้าผมไปเปลี่ยนชุดตอนนี้มันยังทันป่าวะ เออ โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เป็นการอัปเดตเอ่ออัปเดตแค่แอนิเมชันเข้ามาใหม่นะครับผมนะก็ต้องรอดูนะว่าที่ผมขอยูมิวไปนะฮะก็มีเขาเรียกว่าผู้พัฒนาเขาจะฟังรู้เรื่องเขาบอกแค่นี้ดีกว่านะฮะเออก็บายผมเจอใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมนะ บาย